เราไปรับประทานกันครับ เรียบร้อย มาไปรับประทานกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เมนูของเราเด็ดอีกแล้ว วันนี้ตำขนมเส้นนะครับ ตำข้าวปุ้น นี่ตำข้าวปุ้นเด้อ มื้อนี้เด้อ จวดจิตจาดเลยพี่น้อง มา เรามาเริ่มกันเลย ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ นี่ง่ายๆ ง่ายๆ เตรียมพริกเลยนะครับ พริกใส่ไปเลยนะครับ จิตจาดนิดหน่อยครับ กระเทียม กระเทียม พริกกระเทียมใส่ไปเลยนะครับ โขลกพริกก่อนนะครับ ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น โขลกพริกเสร็จเรียบร้อย ปรุงรสเลยครับ ใส่ปลาร้าเลยพี่น้อง ใส่ปลาร้าเข้าไป ใส่ผงนัวเข้าไป ชูรสเข้าไป ตำข้าวปุ้นนี่มัน ใส่ถั่วงอกเข้าไปพี่น้อง นี่เราใส่ถั่วงอกนะครับ ใส่ถั่วงอกเข้าไป ชูรส ใส่น้ำตาล น้ำตาลเฮาตรงนี้เลยครับ ใส่น้ำตาลเข้าไปจักหน่อย ใส่น้ำตาลเนาะ จงรสเรียบร้อยแล้ว ใส่มะนาว โอ้ มะเขือเทศ มะนาวมันใส่พี่น้อง ใส่มะเขือเทศเข้าไป ใส่มะเขือเทศไปพี่น้อง ใส่มะเขือเทศ มะเขือส้ม ใส่มะนาวลงไป มะนาวไร้เมล็ด ใส่มะนาวเข้าไป จี๊ดจ๊าดนิดหน่อย มักกินจี๊ดจ๊าดด้วยครับเด้อมื้อนี้ เอารสชาติจี๊ดจ๊าดนิดหน่อย ใส่น้ำปลาเข้าไป ใส่ขนมเส้นนี่เฮาแช่น้ำอย่างดีเลยพี่น้อง ใส่ขนมเส้นเข้าไปเลยนะครับ จี๊ดจ๊าดเลยครับ ขนมเส้นเข้าไปเลยนะ ว้าว รสชาติเป็นไงพี่น้องเอ้ย หวาน ตำขนมเส้นเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องนี่ก็ได้พี่น้อง ใส่คนเอาก็ได้ ชิมก่อน ชิมก่อนพี่น้อง บ่นัวปานใดพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงจักหน่อย ผงนัวลงจักหน่อย คนเอาเข้าไปหน่อย พี่น้อง บาด รสชาติบ่จี๊ดจ๊าดปานใด ใส่พริกผงลงไปอีกพี่น้อง จี๊ดจ๊าดจักหน่อย มาเด้อบาด รสชาติจี๊ดจ๊าดเลยพี่น้อง บาดพี่น้องเอ้ย บาด เอ้า เบิ่งเบิ่ง ว้าว เรียบร้อย ไปกินกันบาด เดี๋ยวเราเทใส่ภาชนะก่อน เทใส่ภาชนะเด้อพี่น้อง ไปนะ เละเลยพี่น้องเอ้ย บาด เอาเลยบาด เรามีผักพร้อมเลยพี่น้องนะ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่อย่างดีนะ อ้าว ผักเพียบ ปิ้งไก่ ไข่ หมูกรอบ หมูกรอบ ไข่ ไข่ เรียบร้อยบาดนี้ ไป เราไปรับประทาน เรียบร้อยครับ สีสันเป็นไงพี่น้อง เป็นยังไงนะ สีสันเป็นยังไง รสชาติจี๊ดจ๊าดเลยพี่น้อง มา ว้าว มาเด้อบาดนี้ ครบเซตเลยพี่น้อง มา ไป เราไปรับประทานกันครับ เรียบร้อย ไปรับประทานกัน